พี่น้องเก็บได้ซ้ำนี่จ้าหลายเติบเกือบเต็มกะละมัง blackberry ยายติ๋มหรือว่า bramble นะคะ แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มสิพาพี่น้องมาเลาะข้างบ้านเก็บ bramble นะคะ หรือว่า blackberry นะคะ ข้างบ้านยายติ๋มหลายหลายจ้าพี่น้อง ยายติ๋มบ่ตัดออกยายติ๋มไปเก็บกินจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิพาเลาะเบิงจ้า เลาะเบิงเลาะเก็บข้างบ้านนะจ้าพี่น้อง เฮาบ่ต้องออกไปหากินไกลจ้าเฮากินในบ้านเฮานี่แหละเนาะ มันจนสุกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเก็บกินมีแต่ไปก็ไป นี่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ สุกหลาย ข้างบ้านยายติ๋มนี่แม่นเบิด จ้ะสุกเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายติ๋มก็สิเอาเก้าอี้มาปีนเก็บเอาจ้า มันอยู่สูงเติบอยู่ ในหัวแม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ข้างหัวอ้อมเฮือนเลยจ้าพี่น้อง อ้อม แบรมบูสามีพระเอิญแบรมบูด้วยจ้า แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ในข้างหัว ปีนี้ยายติ๋มบ่ตัดจ้าทุกปียายติ๋มสิตัด แม่นเบิดเลยสุกเต็มดำเต็มหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่ต้องซื้อกิน <laughs> เก็บกินอยู่ในข้างบ้านเฮานี่แหละจ้า สูงหลายยายติ๋มก็สิใส่เก้าอี้ปีนเอาจ้า มื้อนี้แดดก็เป็น บดแน่จ้าแน่จ้าพี่น้อง มันหล่นหลายแล้วมัน มันดำแห้งพี่น้องเลย เดี๋ยวยายติ๋มก็สิพาเก็บจ้า ลากดิน ก่อนหน้านี้ยายติ๋มตัดออก เพราะว่ายางบ่ได้นะพี่น้องหลาย เครือมันเป็นหนามแต่อันนี้
ปะเฮาก็มาเก็บกันได้เลยจ้ะพี่น้อง หน่วยมันอันบ่ทันสุกมันก็สิเป็นสีแดงมันก็สิออกส้มๆพี่น้องเอ้ย อันใดที่ดำแล้วก็สิออกหวาน
หม้องใดมันสูงยายติ๋มก็สิใช้เก้าอี้ปีนจ้าพี่น้อง ซิมก่อนเด้อจ้า อืม หวาน แต่ถ้าเราซื้อในช็อปเขาเจ้ามันก็สิใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งจ้า อันนี้มันเกิดตามธรรมชาติเนาะ ก็สิน้อยๆแน่ เก็บมือเบาๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันสิซ้ำ มันจะช้ำมันจะร่วงนะคะ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บอีกรอบบ้านถ้าพอ ฝนก็ตกตกลินลิน โอ้ผัวนั่นอยู่เทิงๆผู้พี่น้อง โอ้เฮ็ดได้สิเอาเทิงอันนี้ พี่น้องปีนี้แอปเปิลน้อยจอนดาวนี่ยายติ๋ม บ่ดกจ้า แอปเปิลน้อย ปีที่แล้วดกดก ถ่ายไว้ผัดวิดีโอลบพี่น้องเอ้ยไปหลงลบ นี่ เด็ดไปซิมก่อน มันส้มหรือมันหวาน ซ้ำนี่กำลังพอดีคือกันกับหมากกะทันเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คือหมากกะทันบ้านเฮานี่ล่ะ หมากกะทันรู้จักหมากกะทันไหมคะ พุทรานะคะ พอเอาไปซิมซ้ำนี่แหละพี่น้อง เสียดายมัน พี่น้องเก็บได้ซ้ำนี่จ้าหลายเติบเกือบเต็มกะละมัง blackberry ยายติ๋มหรือว่าบรัมโบนะคะ แอปเปิลหน่อยเอามาซิมสามหน่วยจ้า ยายติ๋มก็ขอจบคลิปซ้ำนี่ก็ได้จ้าพี่น้องแล้วเราจะมาพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ว่าเราจะไปทำอะไรกัน ตามดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮิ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 